นึกภาพดูสิถ้าอินเทอร์เน็ตไร้สายในสมาร์ทโฟนของคุณเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่มันไม่ได้มาจากการเปลี่ยนมาตรฐานใหม่ทั้งหมด นี่แหละคือสิ่งที่ชิป N1 ของ Apple ทำให้น่าตื่นเต้นกับ iPhone 17 แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม แม้สเปคบนกระดาษจะดูคล้ายคลึงกัน แต่ผลลัพธ์ในชีวิตจริงกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และมันอาจจุดประกายความคิดเห็นที่แตกต่างกันในหมู่ผู้ใช้มือถือได้เลยทีเดียว มาดูกันว่า Ookla จากข้อมูล Speedtest Intelligence เผยอะไรออกมาบ้างเกี่ยวกับชิปเครือข่ายรุ่นใหม่นี้ ซึ่งช่วยยกระดับประสิทธิภาพ Wi-Fi ใน iPhone 17 ให้ดีกว่าเดิม เมื่อเทียบกับชิป Broadcom ที่ใช้ใน iPhone 16 แม้ว่าคุณสมบัติทางเทคนิคทั้งสองจะใกล้เคียงกันก็ตาม โดยเฉพาะในอเมริกาเหนือที่ iPhone 17 สามารถทำความเร็วดาวน์โหลดได้เหนือกว่าเรือธง Android อย่าง Pixel 10 และ Galaxy S ยี่สิบห้า ในช่วงเวลาเดียวกัน ตอนนี้มาคุยกันถึงจุดที่น่าสนใจยิ่งขึ้น ชิป N หนึ่ง นี้เลือกที่จะจำกัดช่องสัญญาณไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์เท่านั้น โดยไม่รองรับ สามร้อยยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์เต็มรูปแบบตามมาตรฐาน Wi-Fi 7 แต่เอาเข้าจริงข้อจำกัดนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพในสถานการณ์ใช้งานจริงเลยสักนิดทำให้ผู้ใช้ทั่วไปสัมผัสได้ถึงความเร็วที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน โดยไม่ต้องพึ่งพาคุณสมบัติสูงสุดของมาตรฐานนั้นๆ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่ทราบ มันเหมือนกับการเลือกใช้รถยนต์ที่ขับง่ายและประหยัดน้ำมันในเมืองที่รถติดมากกว่าเลือกรถสปอร์ตที่แรงแต่ใช้ไม่ได้ในชีวิตประจำวัน ข้อมูลที่รวบรวมมาในช่วง หก สัปดาห์หลังจากที่ iPhone 17 วางขายพบว่าความเร็วดาวน์โหลดและอัปโหลดแบบมีเดียน ค่ากลาง เพิ่มขึ้นสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเปรียบเทียบกับ iPhone 16 ทั่วโลก ในขณะที่ระดับ สิบ ที เอช Percentile ซึ่งหมายถึงความเร็วที่ช้าที่สุดในกลุ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ล่าง เร็วกว่าเดิมถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าชิป N หนึ่ง ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ในสภาพสัญญาณอ่อนแอ หรือไม่สมบูรณ์แบบเช่นในห้องใต้ดินของอาคารสูง หรือในคาเฟ่ที่คนแน่น แต่ที่นี่คือจุดที่อาจเกิดความเห็นแตกแยก บางคนอาจโต้แย้งว่าการไม่สนับสนุน สามร้อยยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์เต็มรูปแบบทำให้ Apple เสียเปรียบในอนาคต แต่ข้อมูลนี้กลับชี้ว่าเน้นความเสถียรมากกว่าความเร็วสุดขีด ซึ่งอาจเป็นปรัชญาที่หลายคนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้ ในอเมริกาเหนือโดยเฉพาะ iPhone 17 ทำความเร็วดาวน์โหลดแบบมีเดียนได้ถึง สี่ร้อยสิบหกจุดหนึ่งสี่ เอ็ม บี พี เอส และระดับ เก้าสิบ พี เอช Percentile ความเร็วที่เร็วที่สุดในกลุ่ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด สูงถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดสามเก้า เอ็ม บี พี เอส ซึ่งสูงกว่า Pixel 10 และ Galaxy S ยี่สิบห้า อย่างเห็นได้ชัดแม้ว่าคู่แข่งจะรองรับช่อง สามร้อยยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์เต็มรูปแบบก็ตาม แต่ตัวเลขเหล่านี้ยืนยันความโดดเด่นในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายเช่นในสนามบินที่มีคนพลุกพล่าน หรือในบ้านที่มีอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจำนวนมาก และนี่คือส่วนที่อาจจุดประกายการอภิปราย แม้เราเตอร์ Wi-Fi 7 ที่รองรับ สามร้อยยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์จะเพิ่มขึ้นในตลาด แต่ Ookla ชี้ว่าชิป N หนึ่ง ของ Apple เน้นประสิทธิภาพที่เสถียรกว่าในสถานการณ์ไม่สมบูรณ์แบบมากกว่าการไล่ตามสเปคสูงสุดสะท้อนปรัชญาของ Apple ที่ให้ความสำคัญกับการใช้งานจริงมากกว่า ซึ่งสำหรับผู้ใช้บางคนอาจดูอนุรักษ์นิยมเกินไปแต่สำหรับคนอื่นๆอาจเห็นว่าเป็นการเลือกที่ชาญฉลาด เพราะในโลกแห่งความจริงความเร็วที่เสถียรในทุกที่สำคัญกว่าความเร็วพีคที่ใช้ได้เฉพาะในสภาพสมบูรณ์แบบ สรุปแล้วชิป N หนึ่ง ทำให้ iPhone 17 โดดเด่นกว่าเดิมอย่างแท้จริงแม้ไม่ได้ใช้ Wi-Fi 7 เต็มรูปแบบ แต่ช่วยยกระดับความเร็วและความน่าเชื่อถือในพื้นที่สัญญาณที่ผันผวนหรือแออัด ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ผู้ใช้ส่วนใหญ่พบเจอในชีวิตประจำวันเช่นการดูวิดีโอสตรีมมิ่งในรถไฟฟ้า หรือการประชุมออนไลน์จากสวนสาธารณะนี่เป็นการปรับปรุงที่ไม่เพียงแค่ทำให้ชีวิตสะดวกขึ้น แต่ยังอาจเปลี่ยนมุมมองของเราต่อเทคโนโลยีไร้สายด้วย แล้วคุณคิดอย่างไรครับ Apple เลือกเน้นความเสถียรมากกว่าความเร็วสุดขีดสิ่งนี้เป็นความคิดที่ดีหรือเป็นการตกยุค คุณเห็นด้วยกับปรัชญานี้หรือไม่ และถ้าคุณใช้ Android คุณมองว่าคู่แข่งอย่าง Pixel หรือ Galaxy ยังมีข้อได้เปรียบอะไรในเรื่อง Wi-Fi ไหม มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันครับ ผมอยากรู้ว่าคุณเห็นต่างหรือเห็นด้วยกันยังไง